สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่องแชร์เพลิน Official ครับ บรรยากาศช่วง 10 โมงโอ้ยเนาะ โอ้ย
โอ้ยยังอ่ะ <laughs>
ลงมาแม่
โอ้
โอ้
ยดอก
ขนาดพอดึงแค่นี้สิจับขาจับอย่างยังไปจับอันนั้นแหม
เอ อจับหำพัวน่ะ
โอ้ข่อยก็งึดอยู่บัดนี้
มันบ่ได้จักเทื่อเด้
<laughs> กำลังเห็น
ป๊าดเบียร์
ฮะ
เว้าตรงๆเลยเด้อบ่อ้อมค้อมเด้อ มึงเก่าเก่า ไปอาบน้ำไป
อาบน้ำใส่เอ๊ะ
ฮั่นเด้ห้องน้ำที่ไม่มีสังกะสีน่ะหยอด10 บาทแล้วก็มีฝักบัวเลย
โอ้ยเขาไปบ่ได้ข่อยปวดเหี่ยวมันคือว่าจะได้ใส่สีเหี่ยว
บ่แม่นหม้องสังกะสีน่ะ เข้าห้องผู้ชายแม่นบ่มันสิมี5-6ห้องมีฝักบัวติดหมดเลย
ของผู้ชายบอก
ห้องอาบน้ำโดยเฉพาะเลย
ของผู้หญิงกว่าเขาบ่ได้
ใช่ห้องฝั่งข้างหลังหยอด10 บาทแล้วเข้าไปเลย ใช่ไหม อืม มึงเบิ่งหน้าไกลเด้อซ้ำกันกับมึงเลยช่วงนี้ มาฮอดตีใดเมื่อคืนนี่
ตีสี่บ่ฮะ โอเค
ผมมาฮอดตี 5ไปเบิ่งเวทีก่อนพี่น้องครับ ว่าแดดคักเด้อพี่น้อง ตั้งเวทีแล้วครับผม ตลาดดีๆโรจนะ ไปซักไหนอ่ะ มันมีที่ปั่นด้วยเหรอ อ๋อ บรรยากาศสดๆนะครับ ฮะ ตั้งเวทีโอ้ยแดด อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย จกเลยจกเลยจกดม จกดม จกดมเลย อีผีหลอกเอ้ย จกดมเหรอพี่น้องเอ้ย โอ้ เกี่ยงมีลิ้นเลยบาดนี้ ภาษาน้ำปูนี่ทั้งหลังนี่ สว่างวีระวงศ์จัดงานยิ่งใหญ่ซะเด้ ปาโก จัดงานอัน หน้าอำเภอเขาเจ้า หมอลำเก้าค่อยเก้าคืน คืนสุดท้าย ของเราวันที่10 19แม่น รับเพิ่นโชคเพิ่นหลายเด้อบัดนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ งานขนมเร็วนี่เหลืออีก เหลืออีกเนี่ยเดินมาเอานี่ เดินมา เอานี่ โอ้ <laughs> ยังมาเอาเร็ว เดินมาเอา ให้เพิ่นกินแล้วบักหลายหนึ่งหนึ่ง อุ้ยอร่อยอร่อย อร่อยอร่อยมากเลย อีจอยเอ้ย อุ๊ย <laughs> กินด้วยกินด้วย พบ หนุ่มสาวคู่รักจากตุรกีกำลังฟอดรักกันในรถแดง เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบพบว่า คนออกมาจากศรีมหาโพธิ์ทั้งสอง ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยพี่น้องโอ้ยห่อนห่อนห่อน จากจิทายเอียงห่อนมา กินแล้วหนึ่ง พูดไปกินอยู่อันตลาด ย่างไปเซเว่น ไปกินกันเกาเหลาเนื้อเปื่อยแซ่บแซ่บ ทั้งในตลาด พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ